ชื่อปลาวสุนะคะ ชื่อจริงชื่อปัทมาวสุนันท์ค่ะ
Sub สี่สิบ ที่จะเกิดขึ้นเกิดที่ไหนนะ
คิดว่าจะเป็นบางแสนสิบค่ะ
คนดูอยากรู้แล้วล่ะว่ามีวิธีไปถึง sub สี่สิบ ยังไง แน่นอนอุปกรณ์ก็สำคัญ ตารางซ้อมก็สำคัญ
ใช่
พี่รู้มาว่า
สำคัญมาก
ได้อุปกรณ์ช่วยด้วยอ่านั่นคืออะไร
ใช่ค่ะ นั่นคือรองเท้า adizero adios pro สาม ค่ะ ได้เอามาลองฝึกทั้ง Interval ทั้ง Tempo อะค่ะ รู้สึกว่ามันช่วย save แรงเรามากขึ้น การที่เราจะวิ่งโดยใช้ความเร็วขนาดนั้นนะคะ เราต้องแข็งแรงมากใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องใช้พลังงานเยอะ ถ้าแบบมีอุปกรณ์มา
อืม
save แรงในการที่จะส่งแรงไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เราก็เอาแรงไปทำอย่างอื่นได้อะ ลงคอร์ดไปแล้ว แปดร้อยแปด เที่ยว อันนี้ลงไปแล้ว ระยะสั้น สองร้อยยี่สิบห้า เที่ยว อันนี้ก็ลงไปแล้ว แล้วก็ tempo สิบสอง
อืม
กิโล อันนี้ก็ใช้ไปแล้ว เหลืออย่างเดียวก็คือการวิ่งไกล ระยะไกลอะค่ะ
อืม sub สี่สิบ เอ้ยมันต้องวิ่งอะไรอะ pace สามกว่าเงี้ยเหรอ
สามจุดห้า ไปปลายค่ะวิ่งให้
สามจุด
วิ่งให้ต่ำกว่าเพสสี่อะค่ะ แล้วก็จะได้
โอ้โอโอเคโอเคใช่ใช่
เท่าไหร่อ่ะ สามห้าเก้า เท่าไหร่ สามจุดสาม พอเถอะ โอ้ ทำไมสามจุดสามล่ะ
ตารางซ้อมของปานะคะ เริ่มจากวันจันทร์เป็นวันแบบเบาก่อนเลยค่ะ จันทร์เช้าปาจะ bodyweight เน้นแกนกลางลำตัวเป็นสำคัญนะคะ ก็วันจันทร์ตอนเย็นก็ออกไป
อืม
easy run ค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลอะค่ะ ใช้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อืม
จะไม่เหมือนคนอื่น วันอังคารคือปาจะพักเลย พักล่างไปเลยไม่ทำอะไรเลย วันนี้จะต้องชาร์จพลังให้เยอะ เพราะวันศุกร์ ไอ้วันพุธ จะคอร์ดหนัก วันพุธเนี่ยตารางค่อนข้างจะแบบหนัก เริ่มอย่างแรกก่อนเลย warm ช้า สองกิโล
อืมความช้านี่อยากรู้ pace เท่าไหร่
warm ช้าประมาณ ห้าจุดสี่ ค่ะ
ห้าจุดสี่โอเค
ใช้ประมาณนี้ ช่วง warm เร็ว tempo pace อ่า
นี่ยัง warm อยู่เหรอเนี่ย
ยัง warm อยู่ค่ะ <laughs> warm เร็วก็ประมาณ สี่ กิโลถึง ห้า กิโลสี่จุดศูนย์ห้า
สี่จุดหนึ่ง
ถึง สี่จุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เตรียมร่างกายต่อเพื่อที่จะมาลงคอร์ด
นี่ยังไม่ได้เริ่ม main set เลยอ่ะ
ใช่ อ่ะ มาลงคอร์ด main set วันพุธ sprint สั้นๆ สองร้อย เมตร สามร้อย เมตร สี่ร้อย เมตร จะเอาแค่นี้ค่ะ ถ้าวันนี้ สองร้อย เมตร ก็อาจจะเป็น ยี่สิบห้า เที่ยว พักประมาณ สี่สิบ พักก็คือเดิน สองร้อย เมตร วิ่ง สี่สิบ วินาที pace สามจุดสอง
อืม
สามจุดสาม
สองร้อยยี่สิบห้าเที่ยว
ใช่
เป็นหวี
เป็นหวีค่ะ
เป็นหวี
หวี ยี่สิบห้า
โอเค
สวยเลยค่ะ
อ่ะต่อ ไปวันพฤหัส
วันพฤหัส Easy Zone สาม หรือว่า Negative pace ห้าค่ะห้าถ้วน
ความเร็วเพสห้า
ช่วงท้ายๆของการวิ่งก็จะแบบ sprint นะคะ อย่างสิบสอง
ก
โลก็แบบ sprint ที่
็
สอง โลสุดท้าย แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็จะมียืดเหยียดที่บ้านนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ
ก็วันศุกร์เป็น tempo ค่ะ ความเร็วแบบต่อเนื่อง วันพุธความเร็ว sprint วันศุกร์ความเร็วต่อเนื่อง ก็ tempo ประมาณ หกถึงแปด กิโลค่ะ pace ใกล้เคียงกับ pace แข่ง สี่จุดหนึ่ง ถึง สี่จุดสอง ค่ะ
ซึ่งเวลาเราแข่งเราจะลงไปที่สามเอ่อ race pace เราจะแบบสามห้าห้าอย่างเงี้ยเราต้อง tempo เท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นสัปดาห์อื่นจะต้อง test ห้า กิโล ห้า กิโลปาจะอยู่ประมาณ สามจุดห้าห้า อย่างเงี้ยยังยังวิ่งได้
เพราะว่าหา race pace ถูกไหม
ใช่ค่ะหา race pace ค่ะ
ว่าเรา ใช้ความเร็วแข่ง สิบ เค
ใช่ค่ะ
ว่าไหวไหม
ใช่ว่าไหวไหมแล้ว ห้า กิโลแล้วมาต่อด้วย หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่ง กิโลอีก สาม เที่ยว
อ๋อก็ก็จำลอง
ใช่จำลองจำลอง
หมายถึงว่าจำลอง
จำลองความรู้สึก
จำลองการวิ่ง สิบเค
ค่ะจำลองความรู้สึกแล้วก็จำลองแบบการควงขาว่า pace เท่านี้นะ เราจะต้องไปใช้ในการวิ่ง
อืม
สิบ กิโล วันเสาร์จะพักพักแบบเข้าฟิตเนส แล้วก็จะเป็น weight training เหมือนกัน แล้วก็วิ่ง treadmill เพิ่มความชัน
ชันเท่าไหร่กี่กินคลาย
อุ๊ยไม่เยอะไม่เยอะประมาณสี่เองค่ะ
อ๋อเหมือนเนินซึม
ใช่เนินซึม
เป็นเนิบเนิบยาวๆเนิบเนินซึมยาว
ค่ะเนิบยาวๆไม่แบบไม่ชันสูงไม่เกินสี่อะค่ะประมาณจะใช้ที่สี่
ๆอืม ไม่เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าได้กล้ามเนื้อ
ค่ะ วันอาทิตย์เป็น long run นะคะ เป็นการวิ่งระยะไกลอะค่ะ ถ้า สิบ โลปาวิ่งประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโล pace มาราธอนของปาก็ประมาณ pace สี่จุดห้าห้ามห้ามแตะโซนสี่
เพสมาราธอน อ๋อห้ามแตะโซนสี่
ใช่ใช่สิบแปด
อ๋อ
โลยี่สิบโลก็มีค่ะ
สิบแปดโล ยี่สิบโลก็มี
ค่ะ วิ่งไปเรื่อยๆเล่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็ได้
อ๋อ
ยี่สิบ โล
อ๋อ
แต่ไม่เค้นนะคะต้อง
ไม่เข็น
long run ต้องไม่เค้น
เอาแบบต่างชัดๆจากโปรสองคนถามกันเยอะมากตรงไหน
ต่างชัดๆความมั่นคงของรองเท้าอะค่ะ
อืม
ถ้าโปรสองเนี่ยจะเน้นเรื่องของการลงปลายเท้าแล้วดีดไปข้างหน้า
อืม
เราก็จะได้พลังงานแค่ช่วงปลายเท้าแล้วส่งไปใช่ไหมคะแต่ถ้าโปรสามเนี่ยมันก็คือเต็มเต็มเท้าลงเต็มแล้วเด้งเต็มอะค่ะ
อืม อืม
มันจะได้แรงมากกว่า
อืม ถ้าพูดถึงโปรสามประโยคหรือคำสามสักสามคำที่ใช่เลยสำหรับโปรสามคือ
เบา ดีด แล้วก็ปัง
ปังด้วยเหรอ
ใช่
<laughs> ปังเลย
ต้องปัง
มั่นใจเลยว่าคู่นี้แบบทำ sub สี่สิบทำ sub สามสามศูนย์ได้
ได้ค่ะ มั่นใจ
อ่า